สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาวด้วงสาคูนะครับ วันนี้ผม อิทธิพัทธ์ฟาร์มนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดู การเก็บสาคูนะครับ ซึ่ง เป็นคำถามที่ผมเนี่ยต้องตอบบ่อยมากอีกคำถามหนึ่งนะครับว่าสาคูเนี่ยได้ไปแล้วต้องเก็บยังไงนะครับ จริงๆผมทำ คลิปหลายๆคลิปก็ได้อธิบายไว้ในนั้นแล้ว เพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจง เดี๋ยววันนี้ผมทำ คลิปที่เป็นเรื่องเฉพาะเจาะจง เรื่องการเก็บสาคูเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง เราก็มี สาคูชุดทดลองเลี้ยงนะครับ ที่เตรียมจะส่งวันนี้ มาเป็นตัวอย่างเลยนะครับ มาดูกันนะครับ หลังจากที่ เพื่อนๆได้รับชุดทดลองเลี้ยงไปแล้วนะครับ จะอยู่ในลังอย่างนี้นะครับลังหนึ่งเนี่ยมีสี่ถุงเป็นถุงแบบนี้หนึ่งถุงนะครับ อ่า ถุงแบบนี้หนึ่งถุง ถุงนี้คือใช้ครั้งแรกนะครับ ใช้ทำกำมังฟัก ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ให้ด้วงวางไข่เป็นลูกด้วงนะครับ ส่วนอีกสามถุงเนี่ยจะเป็นถุงแบบนี้นะครับ เป็นถุงแบบนี้ ก็จะมีสาคูอยู่โลกว่าๆนะครับ อาจจะโลสามโลห้าแล้วแต่ ความหนักเบาของสาคูในแต่ละรอบนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน เพราะสาคูบางต้นเนี่ย อ่า แห้งมาก อาจจะเหลือโลสองนะครับ บางต้นเนี่ยค่อนข้างเปียกก็จะเป็นโลครึ่ง ก็ไม่แน่นอนเรื่องน้ำหนัก แต่ว่าปริมาณจะประมาณนี้นะครับสำหรับการเติมก็จะมีสามถุงนะครับ ทีนี้คำถามที่เจอมาก โดยเฉพาะจากลูกค้าชุดทดลองเนี่ย ก็คือว่า ไอเนี้ย จะเก็บยังไงนะครับ อันนี้ถุงเนี้ยจะเก็บยังไง ถุงเติมเนี่ยจะเก็บยังไง อ่ะ เอาง่ายๆเดี๋ยวผมอธิบายให้เข้าใจนะครับ บางคนถามว่าต้องเอาไปตากแดดไหม สาคูนะครับ เวลามันโดนอากาศมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้คือที่ใช้ไม่หมดนะ ใช้ไม่หมดตั้งไว้แป๊บเดียวนะครับ นี่ แดงแล้ว แดงแล้วนะครับ อันนี้คือโดนอากาศ แต่ถามว่าโดนอากาศแดงๆเงี้ยเสียไหม ไม่เสียนะครับ ใช้ได้เหมือนกับขาวๆอย่างนี้เลย ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่า แต่ว่ามันโดนอากาศ เนี่ยเห็นไหมข้างล่างก็จะขาวนะครับ ข้างบนเนี่ยโดนอากาศก็จะแดง โอเคนะครับ ตรงนี้น่าน่าจะเข้าใจ ทีนี้กลับมาถึงในถุงนะครับ ในถุงเนี่ย การขนส่งนะครับ อาจจะมีโยนบ้างนะครับ มีเหยียบบ้าง มีทับบ้าง ซึ่งในถุงเนี่ยจะมีเสี้ยนเห็นไหมครับ อาจจะมีเสี้ยนสาคูอยู่ บางครั้งเนี่ย เสี้ยนสาคูเนี่ยนะครับ อาจจะแทงถุง ทำให้ถุงมีรูนะครับ เสี้ยนสาคูเนี่ย เรา ควรจะให้มีอยู่ในสาคูด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นใยให้กับเนื้ออาหาร ผมก็จะไม่ค่อยเอาออกเสี้ยนสาคูเนี่ย ก็จะใส่ไปด้วย เพื่อให้อาหารเนี่ยไม่เสียง่ายนะครับ ก็เสี้ยนสาคูเนี่ยจะแทงถุงทะลุได้ ถ้าถุงไหนที่ ขนส่งเขาแบบ ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ อาจจะโยนอาจจะอะไรเงี้ยจนจนข้างในกระทบกระเทือน แล้วก็เสี้ยนสาคูแทงถุงเนี่ย ถุงนั้นก็อาจจะ เป็นสีแดงนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะ สาคูที่เราส่งไปแรกเริ่มก็จะขาวอย่างนี้นะครับ อาจจะค่อนข้างขาวอย่างนี้ แต่ถ้ามีเสี้ยนแทงถุงถุงเป็นรูเนี่ย สาคู ถุงนั้นก็จะ แดงแบบนี้นะครับ สาคูก็จะแดงแบบนี้ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตราบใดที่ยังล้วนอยู่ อ่า ตราบใดที่ยังล้วนอยู่นะครับ เนี่ยล้วนอย่างนี้อยู่ ใช้ได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็สาคูที่อยู่ในถุงนี้นะครับ อยู่ได้เป็น สี่ห้า เดือนไม่เสียนะครับ อ่า อยู่ได้เป็น สี่ห้า เดือนไม่เสีย เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่ามันจะเสียนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าถุงไหนที่ โดนเสี้ยนแทงทะลุถุงเป็นรูแดงนะครับ ให้เพื่อนๆหาถุงอีกลูกหนึ่งมาสวมนะครับ มาสวมแล้วก็ มัดให้มิดเลยอย่าให้อากาศเข้าได้อย่างนี้เลยนะครับ หรือ ทางที่ดีคือสามถุงที่เหลือเนี่ย หาถุงมาสวมแล้วก็มัดอย่างนี้เลย ทุกถุงก็จะยิ่งดีนะครับ อ่า สาเหตุที่ว่าทำอ่าแล้วทำจะก็จะมีคนถามอีกว่าอ้าวแล้วทำไมผมไม่ใส่ถุงมัดไปให้เรียบร้อย ผมเคยใส่ถึงสามชั้นนะครับ ใส่ถุงเนี่ยถึงสามชั้น ก็ทะลุเหมือนเดิมนะครับ เสี้ยนมันแทงทะลุเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ผมจะใส่กี่ชั้น ถ้าการขนส่งเขา ไม่ค่อยนิ่มนวลเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่มันจะทะลุได้ เพราะฉะนั้น ถ้าไปถึงเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเอาใส่ แล้วก็ตั้งไว้เฉยๆเนี่ย เอาถุงซ้อนแล้วตั้งไว้เฉยๆเนี่ย จะดีกว่าจะโอเคกว่านะครับ อ่า น่าจะเข้าใจนะครับ วิธีการเก็บรักษาสาคูที่ติดไปกับชุดทดลองนะครับ ไม่ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นนะครับ ไม่ต้องเอาไปตากแดดนะครับ เอาเก็บไว้ร่มๆอย่างนี้แหละ ตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ หาถุงมาสวมอีกลูกหนึ่งแล้วยางมัดอย่าให้อากาศเข้า แล้วมันจะขาวอยู่อย่างนี้ ตลอดนะครับ ขาวอยู่อย่างนี้ตลอด ช่วงใหม่ๆอาจจะมีแก๊สมีอะไรบ้างไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปตกใจใช้ได้ปกตินะครับ อ่า ทีนี้มาดูสาคูที่อยู่ในกระสอบกันบ้าง อันนี้แถมให้นะครับ สาคูที่อยู่ในกระสอบ อ่ะ เวลาเพื่อนๆซื้อสาคูเป็นกระสอบมานะครับ เขาก็จะแบ่ง เขาก็จะบรรจุมาสามแบบนะครับ อาจจะใส่เป็นถุง ใสๆนะครับ ถุงพลาสติกใสๆ ซึ่งอันนั้นหายห่วงได้เพราะว่าเขา เป็นถุงที่ว่าอากาศเข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ น้ำเข้าไม่ได้อากาศเข้าไม่ได้อยู่แล้ว อันนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเก็บได้นานขาวนานแน่นอนนะครับ ตั้งไว้เฉยๆตั้งไว้ในร่มได้เลย อย่าให้โดนแดดอย่าให้โดนฝนนะครับ ได้เลย อีกแบบหนึ่งก็คือส่งมาเป็นกระสอบแบบนี้นะครับ กระสอบแบบนี้ กระสอบอาหารหมูบ้างกระสอบอาหารโน้นนี่นั่นบ้างนะครับ ถ้าส่งมาเป็นกระสอบแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระสอบเคลือบนะครับ เห็นไหมครับ กระสอบเคลือบ ซึ่งกระสอบเคลือบเนี่ยก็กันน้ำเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับถุงพลาสติกใสนะครับ แต่ก็กันน้ำได้ดีในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับ ก็คือสามารถใส่ไว้ในกระสอบอย่างนี้ได้ นานๆโดยที่ยังขาวอยู่นะครับอ่าอันนี้เอาเรื่องสีนะยังขาวอยู่ แล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ทีนี้ อาจจะมีบ้างนะครับ ที่เราจะไปเจอ ใส่กระสอบอย่างนี้มานะครับ สังเกตความแตกต่างกระสอบนี้เป็นกระสอบเคลือบนะครับ กระสอบนี้เป็นกระสอบที่ไม่ได้เคลือบนะครับ ไม่ได้เคลือบมันก็จะ อากาศเข้าได้นะ ใส่น้ำก็น้ำรั่วเลยนะครับ บางๆไม่ได้เคลือบนะครับ ถ้าใส่กระสอบไม่ได้เคลือบแบบนี้มา ตั้งไว้สองวันก็แดงแล้วนะครับ ตั้งไว้สองวันก็แดงแบบนี้แล้ว อันนี้คือแดง นี่คือผมเดี๋ยวผมก็จะไปผสมใช้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็ใช้ได้นะ ถึงแดงดำอย่างนี้ก็ใช้ได้ ใช้ดีด้วยนะครับ จะไม่ร้อน บางทีผมก็เอาออกมาจากกระสอบแล้วก็ตั้งไว้มันให้มันเย็น ถึงจะไปผสมใช้ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันปกตินะครับ ก็น่าจะครบนะครับ การเก็บรักษาสาคูที่เราสั่งซื้อมา ส่วนใหญ่จะมีสามรูปแบบนี้นะครับ ก็คือหนึ่ง มากับชุดทดลองนะครับ ก็ ทางที่ดีก็คือเอาถุงสวมอีกทีหนึ่งอย่าให้อากาศเข้า อันที่สองก็คือใส่เป็นถุงพลาสติกมาถุงละสิบโลยี่สิบโล อันนั้นก็ ต้องดูเหมือนกันนะครับ อย่าให้ถุงรั่ว เพราะถุงรั่วตรงไหนก็ดำตรงนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ถึงแม้ดำก็ใช้ได้ ย้ำอีกทีถึงถึงดำก็ใช้ได้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือใส่กระสอบแบบนี้มา กระสอบแบบนี้ก็น่าจะดีหน่อยนะครับ เอาไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ อย่างผมก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาใช้ก็หยิบมา อ่า โอเค ผมว่าน่าจะชัดเจนแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาเรื่องการเก็บสาคูว่าจะเก็บยังไงนะครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับ ไม่ต้องเปิดถุงออกมาผึ่งนะครับ ตั้งไว้เฉยๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ เดือนหนึ่งก็ไม่เสีย สองเดือนหนึ่งก็ไม่เสีย เราใช้หมดก่อนนะครับ ไม่ทันเสียหรอก โอเคนะครับ